สวัสดีค่ะ นอกเหนือจากแนวคิดการจัดตั้งเขตปกครองพิเศษเพื่อแก้ปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้ว ยังมีผู้เสนอแนวทางที่แก้โดยชุมชน ซึ่งไม่ถึงกับต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการเมืองการปกครองในพื้นที่ด้วยค่ะ ชุมชนชาวไทยมุสลิมใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีผู้นำที่หลากหลาย แต่ละคนมีความเชี่ยวชาญที่ต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นกำนัน ผู้ใหญ่บ้านและผู้นำการเมืองท้องถิ่นอย่างอบต.รวมทั้งผู้นำศาสนาหรือว่าอิหม่ามค่ะ ผู้นำทั้งหมดที่ว่ามานี้นะคะ ถูกเรียกว่า 4 เสาหลัก ตามแนวคิดชุมชนศรัทธาหรือว่ากำปงตักวาค่ะ ซึ่งการเชื่อมผู้นำทั้ง 4 ฝ่ายให้ทำงานร่วมกัน ก็จะช่วยแก้ปัญหาต่างๆในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
กำปงแปลว่าหมู่บ้าน ตักวาแปลว่าความยำเกรงต่อพระผู้เป็นเจ้า เพราะชาวไทยมุสลิมเชื่อว่า ถ้าชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านมีความศรัทธาต่อคำสอนในหลักศาสนา และนำไปปฏิบัติอย่างถูกต้อง นี่จะเป็นแนวทางที่นำพาชุมชนสู่ความเจริญ และพบกับความสันติสุข ดันนิยาสาแมคือผู้ที่มีความรู้ด้านศาสนา จนได้รับการยกย่องให้อยู่ในฐานะผู้นำศาสนา หรืออิหม่าม ในหมู่บ้านสแตอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส ถึงแม้ว่าจะเป็นอิหม่ามมาเป็นเวลาเพียง 3 ปี แต่เวลาหลายสิบปี นับตั้งแต่การปกครองจากรัฐส่วนกลางเข้ามามีบทบาทต่อชุมชนทั่วประเทศ ผู้นำศาสนาส่วนใหญ่ก็ทำหน้าที่เพียงแค่ผู้นำทางศาสนกิจ และผู้นำทางจิตวิญญาณ โดยที่บทบาทการเป็นผู้นำชุมชนที่แท้จริง ตกอยู่กับกำนันผู้ใหญ่บ้านเท่านั้น
ทีนี้พอ ทางชุมชนศรัทธาเข้ามานี่ ก็คือบทบาทเหล่านี้นี่เปิดกว้างขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วก็คือมันเป็นหน้าที่อยู่แล้วของอิหมัม นะฮะที่จะต้อง ดูแลทั้งเรื่องศาสนาและก็ในเรื่องของสังคมนะฮะในเรื่องของชุมชน ตรงนี้เนี่ยมันเป็นหน้าที่
การให้ความสำคัญกับผู้นำศาสนาและผู้นำทางธรรมชาติในหมู่บ้าน ถูกรื้อฟื้นและนำกลับมาเป็นแนวทางของหมู่บ้านบ้านสแตในอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสอีกครั้ง อิหม่ามถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในสี่เสาหลักของชุมชน ส่วนกลุ่มผู้หญิงที่มีบทบาทในการเป็นแกนนำพัฒนาชุมชน นับเป็นแกนนำทางธรรมชาติที่เป็นอีกหนึ่งเสาหลัก ทั้งผู้นำศาสนาและผู้นำทางธรรมชาติจะทำงานร่วมกับผู้ใหญ่บ้านและอบต.ในการพัฒนาชุมชนด้วยความศรัทธาตามหลักศาสนา ร้านค้าชุมชนแห่งนี้เป็นผลผลิตหนึ่งจากการทำงานร่วมกันของ4เสาหลักในชุมชน กว่า1 ปีแล้วที่ร้านค้าชุมชนของบ้านสแตเปิดดำเนินการด้วยทุนตั้งต้น 100,000 บาท มีสมาชิก 220 คน ผลกำไรส่วนหนึ่งจะถูกนำไปปันผลให้กับสมาชิก และอีกส่วนหนึ่งจะนำไปใช้เป็นเงินสมทบพัฒนาชุมชนปีละหลายหมื่นบาท การบริหารจัดการด้วยความศรัทธาร่วมกันทำให้ทุกคนใช้ความซื่อสัตย์และมองเห็นผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง เงินทุน 100,000 บาทจึงไม่มีวันหมดไป ทั้งยังมีผลกำไรเพื่อการพัฒนาคุณภาพหมุนเวียนในกิจการร้านค้าชุมชนเรื่อยมา
ทัศนคตินะนี่เป็นหน้าที่ของอิหม่ามผู้ใหญ่ก็ไม่เกี่ยวพอมาถึงปัจจุบันแล้วก็เห็นว่าไม่ใช่นี่ หน้าที่อิหม่ามก็คือหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านเหมือนกัน นะฮะหน้าที่ของหลายๆคนที่อยู่ในหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็คืองบตรงนี้นี่ผู้ใหญ่บ้านทำคนเดียวไม่ได้นะต้องรวมตัวกันประชุมหารือกันสร้างความสามัคคีนะฮะและก็ความสามัคคีของชุมชนจะเกิดขึ้น
ที่ชุมชนชายทะเลที่อยู่ห่างออกมาอีก 30 กิโลเมตร ชาวบ้านละแวงอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานี ก็กำลังใช้แนวทางที่เรียกว่ากำปงตักวา สร้างความเข้มแข็งของชุมชน นอกจากผู้นำศาสนาจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นแล้ว ผู้ใหญ่บ้านตัวแทนของข้าราชการฝ่ายปกครอง ก็มีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาชุมชนด้วย
อย่างองค์ความรู้ทางด้านศาสนาเนี่ยบางทีผมขาดไปอิหมัมเนี่ยผู้รู้มันมีมากกว่าเนี่ยมันจะหนุนเสริมเรานะครับผมก็เช่นกันอิหมัมเนี่ยจะขาดด้านการพัฒนาใช่ไหมฮะด้านการปกครองไม่มีแต่อิหมัมแน่นอนที่สุดต้องปกครองคนเหมือนกันใช่ไหมฮะแน่นอนที่สุดก็ผมก็หนุนเสริมเข้าไป ถ้าเราหนุนเสริมต่างคนต่างหนุนขึ้นมาเนี่ยแน่นอนที่สุดผมว่าไม่ล้ม แล้วก็เป็นพลังที่แข็งแรงด้วยแล้วก็สามารถที่จะ เป็นที่พึ่งของประชาชนได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแยกกันไม่ได้
วันนี้บรรยากาศของการสนทนาภาษาเดียวกัน ผ่านผู้นำในหมู่บ้านทั้ง 4 เสาหลักกว่า 170 หมู่บ้านกำลังเป็นแบบอย่างของการร่วมกันพัฒนาและแก้ไขปัญหาทุกเรื่องในชุมชน โดยไม่มีการแบ่งแยก
โครงการชุมชนศรัทธาเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2551 ค่ะ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือว่าสอบต.ถึงแม้ว่าขณะนี้นะคะจะไม่ได้รับงบประมาณเพื่อดำเนินการโครงการต่อ แต่ว่าทุกกิจกรรมที่ได้ทำไว้ก็ยังได้รับการสานต่อจากคนในชุมชน ซึ่งอาจารย์แวลอมลีข้าราชการครูผู้ที่มีส่วนร่วมกับการออกแบบกระบวนการสี่เสาหลักบอกว่าชุมชนศรัทธาก็คือการพัฒนาที่ครอบคลุมทุกมิติของชุมชนในภาคใต้
หลายสิ่งหลายอย่างที่เขารู้มาเนี่ยเขาทำไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะกลไก ระบบบ้านเมืองเราเนี่ย อาจจะยังไม่เข้าใจก็ได้ผมว่านะ คือบางทีนักพัฒนาหรือว่านักปกครองนี่ มองว่าชาวบ้านไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องที่จริงผิด นะครับที่จริงแล้วชาวบ้านเป็นคนที่รู้เรื่องมากที่สุดของพื้นที่เขา นะครับ ถ้าถามชาวบ้านชาวบ้านมีโอกาสพูดตรงอย่างตรงไปตรงมาเนี่ย ผมเข้าใจว่าชาวบ้านก็จะเอาหลักศรัทธาตามศาสนานั่นแหละมาเป็นหลักปฏิบัติในการพัฒนาหมู่บ้านพัฒนาตำบลของตัวเอง
แนวคิดนี้ยังได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ทั้งจากชาวบ้านในพื้นที่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาภาคใต้
มันจะไม่เป็นการชี้นำ เป็นการเปิดโอกาสให้เขาได้คิด เป็นการเปิดโอกาสให้เขาตกผลึกของเขาเองนี่คือแล้วก็สร้างความเข้มแข็งในวิธีคิดของเขาเองเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของจุดแข็งในการทำงาน
อย่างไรก็ตามการดำเนินงานในลักษณะของการของงบประมาณสนับสนุนจากสอบต.ก็ยังมีจุดอ่อนที่ทั้งชาวบ้านและคณะทำงานโครงการชุมชนศรัทธายังไม่สามารถรายงานผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมได้
ผมไม่ได้มองว่าเขามีปัญหาแต่เรายังไม่ได้สร้างระบบ ให้เขาเป็นคนที่จะต้องรายงานขึ้นมาจริงๆจุดอ่อนตรงนี้แก้ไขได้แต่ว่า เขาจะต้องไปสร้างระบบการรายงานผล ให้กับ เจ้าของงบประมาณนะคืองบประมาณเนี่ยลืมเป็นงบประมาณของรัฐ เวลาเราจะรายงานสำนักงบประมาณหรือรายงานต่อเป้าหมายเนี่ยเราต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้มีตัวชี้วัดหมดนะครับว่าผลลัพธ์เนี่ยมันเกิดอะไรบ้างจากการที่เอาเงินกี่ที่ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ลงไปทำเนี่ย
แม้การดำเนินงานที่ผ่านมาจะไม่สามารถระบุเป็นตัวเลขได้เพื่อชี้แจงในเอกสารแต่ความเปลี่ยนแปลงทั้งแนวคิดและวิธีปฏิบัติของผู้นำชุมชนก็อาจสะท้อนถึงแนวทางการพัฒนาที่ชาวบ้านให้การยอมรับ
ชาวบ้านก็มีความรู้สึกว่ามีความเป็นเจ้าของและก็สามารถที่จะ ไปคิดนะและก็มีส่วนร่วมในการพัฒนา และก็รู้สึกว่าก็จะได้รับการตอบรับจากชุมชน นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการที่เราจะไปแก้ปัญหาเรื่องของ เยาวชน แก้ปัญหาในระดับครอบครัว สร้างความตระหนักและก็ปลูกจิตสำนึกให้ครอบครัวเนี่ยเข้ามาดูแลลูกๆของตนเองนี่ให้ดีขึ้นแล้วก็ผลปรากฏว่าก็ได้รับการตอบรับด้วยอย่างดีนะครับ
ชุมชนศรัทธาเป็นเครื่องมือชิ้นหนึ่งนะคะที่ได้รับการยอมรับว่าใช้แก้ปัญหาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนในบางพื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้สำเร็จเป็นอย่างดีปัจจุบันมีหน่วยงานราชการหลายแห่งค่ะนำเอาแนวคิด4เสาหลักไปใช้ในงานพัฒนาชุมชนแต่ผู้ริเริ่มแนวคิดนี้เป็นห่วงนะคะว่านอกจากการนำเอารูปแบบไปใช้แล้วยังต้องเข้าใจถึงหัวใจสำคัญของแนวคิดนี้ด้วยนั่นก็คือการทำงานร่วมกันด้วยความศรัทธาที่จริงใจและนี่คือวาระประเทศไทยวันนี้สวัสดีค่ะ